และนี่คือ Blackstar Airwire i58 นะครับ Wireless นะครับ เครื่องดนตรีนี่ก็เป็นรุ่นใหม่เลยนะจาก Blackstar เรามาดูกันว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างไป โอเค แกะมาให้นะ นี่แกะเรียบร้อยแล้วนะ ข้างในก็จะมีเป็น manual นะตัวนี้กระดาษ manual นะครับ แล้วก็ แถมลูกอมนะครับ <laughs> ใช่ซองกันชื้นนะครับซองกันชื้นตัวนี้ที่มีมาให้นะครับ มันก็จะเป็น 2 อันแบบนี้นะ ตัวหนึ่งจะเป็นตัว transmitter นะ แล้วก็ตัวหนึ่งเป็น receiver ก็สำหรับรับแล้วก็ส่งสัญญาณให้กับตัวแอมของเรานั่นเองนะครับ นี่อันเท่านี้ดูจากดีไซน์มันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ผมว่ามันก็แบบดูเล็กกระทัดรัด นี่อันนี้ตัว receiver อันนี้นะครับเขาจะมี ด้านบนนี้มาด้วยมันเขียนว่า cable tone นะครับ cable tone ตัวนี้เมื่อวานผมลอง test กันดู มันเหมือนชดเชยสัญญาณย่านต่ำครับประมาณหนึ่งทำให้มันหนาขึ้นนะครับแล้วก็นี่เป็นตัว USB ตัว USB 2 หัวแบบนี้นะครับ ที่เป็นด้านหนึ่งจะเป็น Type A นะ แล้วก็ด้านหนึ่งเป็น Type C 2 หัวเลยสำหรับชาร์จตัว receiver แล้วก็ตัว transmitter นะครับ แล้วก็ถุงเก็บตัว wireless ให้ด้วยนะครับ ไม่ต้องไปซื้อเพิ่ม ประมาณนี้แล้วกันนะครับ นี่สำหรับตัวเจ้า wireless Blackstar Airwire i58 รุ่นนี้นะครับ ถ้าดูตามสเปคหน้ากล่องเนี่ย ย่านความถี่ที่เขาใช้นะครับ จะเป็น 5.8 GHz นะครับ แล้วก็สามารถใช้ได้ไกลสูงสุดถึง 35 เมตรเลยนะครับ หรือประมาณ 100 ฟุตนะ ชาร์จเพียง 2.5 ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าสามารถใช้ได้ถึง 9 ชั่วโมงเลยนะ ก็คอนเสิร์ตหนึ่งถ้าเล่น 9 ชั่วโมงนี่ก็ผมว่ามันเพียงพอแล้วแหละ เพียงพอสำหรับคอนเสิร์ต ใหญ่ๆ อันนี้ได้เลยนะครับ โอเคสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาใน inbox Music Concept นะครับ หรือว่ามาที่หน้าร้านเรา Central World ชั้น 5 นะครับ วันนี้มีของแล้วเรียบร้อยนะครับ อยู่ที่หน้าร้านแล้วนะครับ ใครสนใจก็เข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย